สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียง สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เคล็ดลับ สรุปผลการสนทนา ผู้ฟังทุกท่านครับ ทุกการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอพูดคุย ท้ายที่สุดก็ต้องมีการสรุปจบ ดังนั้นเมื่อสนทนาได้ข้อยุติในเวลาที่เหมาะสม ควรสรุปออกเป็นข้อๆเสมอด้วยการทบทวน การสรุปแบบให้เห็นภาพเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญและจำเป็น จากนั้นพร้อมที่จะกำหนดวันเวลาในการสื่อสารติดต่อในครั้งหน้าหรือครั้งต่อไป จากนั้นครับ ให้สร้างหลักฐานเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบการสนทนาเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของ LINE ง่ายที่สุด อีเมลนะครับ หรือการจดบันทึก การที่เราทำแบบนี้จะทำให้การสนทนาครั้งนั้นๆไม่เป็นการสูญเปล่า ทุกท่านครับ การสนทนาทุกอย่างนั้น หากยืดเยื้อยืดยาว เยินเย้อ ก็จะทำให้ยุ่งยากครับ แต่ถ้าสั้นเกินไป จับประเด็นไม่ได้ ก็จะทำให้การมาพบคุยครั้งนั้นไม่เกิดมูลค่าหรือคุณค่าใดๆ ฉะนั้นการบริหารเวลาได้อย่างเหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่นักธุรกิจหรือนักเจรจานักพูดเนี่ย เขาสามารถสร้างสรรค์บริหารและจัดการครับ และเมื่อการสนทนาในหัวข้อต่างๆได้จบลง การทบทวนเป็นหัวข้อด้วยการสรุปให้เห็นภาพ จึงเป็นสิ่งที่ดีและทำให้คู่สนทนานั้นได้รับการยอมรับและก็คล้อยไปกับเราด้วย แน่นอนครับ การกล่าวคำลาอย่างมีมารยาทจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นเช่นเดียวกัน การสร้างความพึงพอใจตลอดระยะเวลาในการสนทนาถือว่าสำคัญแล้ว แต่การลาจากเพื่อให้เกิดการจดจำสำคัญยิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสอดคล้อง ดังโครงสร้างการพูดที่สำคัญนั่นก็คือ ทักทายและประทับใจ เริ่มต้นสนทนาน่าสนใจ อธิบายรายละเอียดเกิดความเข้าใจ ก่อนจะกลับทำให้อยากตัดสินใจ ฉะนั้นด้วยโครงสร้างการพูดกับนักธุรกิจ การเปิดใจในครั้งแรก เกิดการจดจำในครั้งท้ายสุดนั้น จะทำให้เราสามารถต่อยอดได้ไปต่อติดต่อแต่ละครั้งในกี่ครั้งในวันข้างหน้า ก็ได้รับการยอมรับและร่วมมือ ทุกท่านครับ มิตรภาพใหม่ๆที่เราสร้างขึ้นมา สัมพันธภาพในการที่เรารักษาจากกลุ่มคนเดิมๆที่เรามีก่อให้เกิดช่องทางทางธุรกิจที่มากมายมหาศาลยิ่งนักครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่คุยมาตลอดทั้งสัปดาห์นั้น อาจารย์หน่องสามารถที่จะอธิบายได้อย่างรายละเอียดต่อไปในครั้งหน้าๆ เพราะว่าใช้ชีวิตจริงในการลงมือทำครับ นี่คือประสบการณ์ตรง วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ